มาครับพี่น้อง ลาบ อืม
อื้อหือ
กำใหญ่ๆครับ อือหือ
เฮ้ยเป็นไงแต่เว้ยมันมีน้อย
อือหือ อือ อือหือ อือหือ ทำเนี่ยครับ เด็ดครับ
ผมบอกแนะนำให้กินดิบนะครับถ้าดีก็ต้องเอาไปคั่วครับ
ตอนนี้ลาบดิบ อยากกินเลือดครับผม
ครับ ผมเป็นคนภูมิต้านทานดีครับผมก็เลยกินได้นิดหน่อย
นะครับ ใหม่ๆแล้วตับ เอาดู อือหือ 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 ทำนี่แล้วครับ สวัสดีครับ